พื้นที่ของตลาดมันไม่ได้เป็นเพียงแค่มาซื้อของแล้วก็กลับนะคะแต่มันเป็นเหมือนพื้นที่พบปะของชุมชน
เปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนเนี่ยเข้ามาใช้พื้นที่กิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นของนักเรียนของชุมชน ที่ตลาดชุมทางทุ่งสง
กลุ่มเป้าหมายที่เราลงไปไม่ใช่แค่เด็กเยาวชนนะครับ สังคมทั้งหมดเนี่ยต้องช่วยกัน ก็เหมือนที่เขาบอกว่าเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ยก็ต้องเลี้ยงกันทั้งหมู่บ้าน
ครับผม
เด็กเยาวชนเนี่ยใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก การขับเคลื่อนเชิงพื้นที่และกับการขับเคลื่อนเชิงผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยทำให้เด็กเยาวชนเข้าถึงและเข้าใจและลดปัจจัยเสี่ยงตรงนี้มากขึ้น
สวัสดีครับเวฟครับ ที่นี่มีเรื่องวันนี้เนี่ยเราจะมาหาเรื่องกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชทุกคนเรามาพบกับเพื่อนของเราครับผมนั่นก็คือเครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่หรือ เอ็น จี ซี ซึ่งเครือข่ายเนี้ยเขาสานเอาคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าเนี่ยมาป้องกันนักสูบหน้าใหม่ในชุมชน แล้ววันนี้เขาพาเรามาที่ตลาดชุมทางทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเราไปดูกันว่ากิจกรรมที่วิชาการก็แน่นความสนุกก็เพียบของกินก็พรักพร้อมเนี่ยมันเป็นยังไงเราตามพวกเขาไปเลยดีกว่าครับไปกันเลย
ข่าวดีดีนั้นอยู่ที่ไหนสามไว้ ข่าวจริงจริงนั้นอยู่ที่ไหนพี่ชาย ไม่ปลอมและไม่ทำร้ายพดุงความดีเอาไว้บอกหน่อยพี่ชาย จะแชร์วันไปให้ดู
ตอนนี้เราอยู่กับพี่มรินทร์ตันติชำนาญกุลประชาคมวัฒนธรรมเมืองทุ่งสงผู้ดูแลตลาดชุมทางทุ่งสงพี่มรินทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเวฟ
สวัสดีครับเออผมเคยมาแล้วครับผมตลาดชุมทางทุ่งสงเนี่ยครั้งหนึ่งผมอยากรู้จังเลยครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับผมมันมีความเป็นมายังไงครับจุดเริ่มต้นของตลาด
ครับจริงๆตลาดชุมทางทุ่งสงนะครับเกิดจากงานวิจัยนะครับจากมหาวิทยาลัยศิลปากร
อืม โอ้
นำโดยดรธนพล วัฒนกุลนะครับที่ได้งบประมาณงานวิจัยจากอวนะครับแล้วก็มาศึกษาพื้นที่วัฒนธรรมของเทศบาลเมืองทุ่งสงทุ่งสงเรานะมีอะไรวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยที่ร่องรอยที่มันหายหายไปแล้วก็เราพยายามฟื้นขึ้นมาในส่วนตรงนี้แล้วก็ในการตั้งแต่ในเรื่องของผลิตภัณฑ์
อืม อืม
นะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เรา handmade นะครับแล้วก็ในเรื่องของ เกี่ยวกับเครื่องดื่มเกี่ยวกับพื้นบ้านนะครับแล้วก็ในเรื่องของประเภทอาหารพื้นบ้านต่างๆเหล่านี้เป็นของทุ่งสง
ทุ่งทุ่งสงเนี่ยมีทุนทำให้ทำเยอะแต่ว่าท่านอาจารย์ก็เลยมาจัดให้กลายเป็นหลาดนะครับผมเวลามีหลาดเนี่ยเด็กๆเยาวชนก็มากันเยอะเลยใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ ครับตรงนี้เราการมีส่วนร่วมครับการมีส่วนร่วมตรงนี้เราเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนเนี่ยเข้ามาใช้พื้นที่นะครับไม่ว่ากิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นของนักเรียนของชุมชนนะครับ
วันอาทิตย์ใช่ไหม อืม
ที่หลาดชุมทางทุ่งสง
แล้วในส่วนของสถานการณ์บุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าครับผมในในชุมชนเนี่ยเราได้พบเห็นสิ่งพวกนี้บ้างไหมครับ
คือจริงๆแล้วนะครับในเรื่องของการทำงานร่วมกันเนี่ยเราเน้นถึงการมีส่วนร่วมนะครับทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนเนี่ยมาทำงานร่วมกับเราเรายินดีเปิดสนามและก็ยินดีให้การสนับสนุนและก็ในเรื่องของบุหรี่นะครับเราก็ห้ามเรามีป้ายติดเลยว่าห้ามสูบบุหรี่ในพื้นที่ของหลาดชุมทางทุ่งสงโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุหรี่ไฟฟ้านะครับผมก็เป็นห่วงเยาวชนเหมือนกันบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีสารเคมียาเสพติดมีนิโคตินนะครับอันตรายมากแต่ว่าผู้ผลิตนะครับพยายามเอาใจเด็กรุ่นใหม่นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาในแทบไม่รู้เลยว่ามันเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับผลิตภัณฑ์บางตัวนะครับแต่ว่าสามารถที่สูบแล้วก็
อืม
หืดขึ้นคอแล้วฟันขโมงอย่างนี้นะครับก็เป็นเคมีล้วนๆเลยนะครับก็เป็นยาเสพติดแล้วก็
อ๋อ ครับ
บุหรี่ไฟฟ้าก็เป็นของผิดกฎหมายด้วยนะครับ
อืม โกมีอะไรอยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่หรือผู้ที่เกี่ยวข้องบ้างไหมครับผมว่าในปัญหาของบุหรี่ไฟฟ้าหรือปัญหายาเสพติดเนี่ยโกมีความเป็นห่วงความห่วงใยยังไงบ้างครับผม
ครับก็ยังเป็นห่วงในเรื่องตั้งแต่เรื่องน้ำท่อมนะครับที่เราปลดล็อกมานี่ก็ยังเด็กวัยรุ่นยังยังดื่มอยู่นะครับถือว่าเป็นถ้าเกิดใช้ให้ถูกเกี่ยวกับพืชสมุนไพรก็ถูกต้องบางคนเนี่ยเอาไปผสมผสานอะไรเนี้ยนะครับมาเป็นเครื่องดื่มแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าเหมือนกันมันเป็นลัทธิเอาอย่างเหมือนกันเลียนแบบผู้ใหญ่นะครับตรงนี้ต้องโทษผู้ใหญ่เหมือนกันว่าทำให้เด็กเห็นเด็กดูเด็กก็อยากลอง
ครับผม อืม โกในฐานะของตัวแทนชุมชนเนี่ยมีความเป็นห่วงเป็นใยกับประเด็นประเด็นปัญหาของบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชนนะครับผมเหมือนที่เราได้เคยได้ยินเลยว่าแบบเด็กหนึ่งคนเนี่ยเราต้องช่วยช่วยกันเลี้ยงนะครับผมไม่สามารถให้ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเลี้ยงได้เลยใช่ไหมครับโกเดี๋ยวนี้ชุมชนต้องช่วยกันเลี้ยงเด็กคนนั้นนะครับผมเพราะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณโกมากเลยครับผมได้เห็นทั้งวิถีชีวิตได้เห็นทั้งจุดเริ่มต้นของหลาดชุมทางทุ่งสงแล้วก็เห็นความห่วงใยที่คน
ครับครับ ครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยมีต่อเด็กและเยาวชนวันนี้ขอบคุณโกมากขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเวท
ข่าวดีดีนั้นอยู่ที่ไหนสามไว้
พวกเราเป็นเครือข่ายครับเป็นเครือข่ายที่คอยขับเคลื่อนงานด้านการสื่อสารสุขภาวะให้กับเด็กและเยาวชน
ข่าวจริงจริงนั้นอยู่ที่ไหนพี่ชาย ไม่ปลอมและไม่ทำร้ายพดุงความดีเอาไว้บอกหน่อยพี่ชาย
ตอนนี้เราอยู่กับป้าเอ๊ะปิยนาถกลิ่นภักดีครับผมนักวิจัยในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยศิลปากรสวัสดีครับป้าเอ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ยครับแล้วนักวิจัยในพื้นที่เนี่ย เราลงมาทำอะไรในชุมชนชุมทางทุ่งสงครับผม
คือจริงๆแล้วอะค่ะไปเป็นคนที่นี่อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็หลังจากลาออกจากราชการนะคะทางมหาวิทยาลัยศิลปากรก็เชิญมาเป็นนักวิจัยในพื้นที่ที่จะต้องมาทำโครงการต่อเนื่อง
อืม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อะค่ะ
ครับผม
จนกระทั่งถึงปัจจุบัน
แล้วโครงการที่ไปทำในพื้นที่ชุมชนเนี่ยทำอะไรบ้างครับ
ก็เริ่มต้นนะคะมันเป็นโจทย์ของโครงการก็คือเขาอยากจะพัฒนาทุนทางวัฒนธรรมเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยเขาคิดว่า ทุนวัฒนธรรมชุมชนเนี่ย มันเท่ากับทุนของชาติเพราะฉะนั้นเราอยากที่จะไปกระตุ้นเอาทุนวัฒนธรรมชุมชนเนี่ยค่ะมาสร้างรายได้คือเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าให้มันเกิดรายได้กับชุมชนในการทำกิจกรรมครั้งแรกอะค่ะก็ไม่ได้เป็นตลาดชุมทางทุ่งสงก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับทางด้านของวัฒนธรรมชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นการแสดงภาพถ่าย การทำกิจกรรมน้อมรำลึกเพราะว่าช่วงนั้นตรงกับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตนะคะแล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายแต่เนื่องจากมันเป็นโจทย์ที่เราต้องการที่จะพัฒนาเรื่องของทุนวัฒนธรรมให้เกิดรายได้เพราะฉะนั้นประเด็นของการระดมความคิดเนี่ยค่ะจากจากทุกภาคส่วนทั้งคนทั้งเมืองเลยนะคะเขาก็เลยเน้นไปที่ว่าเอออยากจะจัดตลาดวันหนึ่งอะค่ะเราเกิดจัดคอนเสิร์ตกลางเมืองหนึ่งร้อยยี่สิบชีวิตของนักเรียนโรงเรียนทุ่งสงนะคะ
ครับผม อ่าฮะ อืม
มาร้องเพลงพระราชนิพนธ์กันที่ตรงนั้นแล้วก็ปิดสี่แยกไฟแดงเลยอะค่ะที่ตั้งของตลาดชุมทางทุ่งสง คือเรามีความรู้สึกว่าถนนเส้นนั้นน่ะนอกจากมันเป็นถนนสายประวัติศาสตร์ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยเสด็จเยี่ยมราษฎรแล้วนะคะแล้วก็มันในวันนั้นเนี่ยมันสวยงามมากอะค่ะเราก็เลยคิดว่าเออถ้าเราจัดตลาดตรงนี้
อืม
นะคะจะดีไหมทุกคนในในในที่ที่นั่งฟังเพลงกันคือทั้งหมดเลยค่ะทุกภาคีเครือข่ายก็เห็นควรว่าน่าจะทำตลาดตรงนี้แหละ
ครับผม อืม
หวานบางครั้งนะคะเราเองแทบจะแยกไม่ออก แต่ถ้าทีนี้บุหรี่ไฟฟ้าที่นกเคยเห็นมีหน้าตาเป็นยังไง อ่าเป็นอย่างนี้
ก็เกิดเป็นตลาดชุมทางทุ่งสงขึ้นมาแต่สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นเลยว่าพอเมื่อมีตลาดแล้วอะค่ะกลายเป็นว่าคนทุ่งสงมีความสุขมากเนื่องจากพื้นที่ของตลาดมันไม่ได้เป็นเพียงแค่มาซื้อของแล้วก็กลับนะคะแต่มันเป็นเหมือนพื้นที่พบปะของชุมชน
ครับ อืม
อ่าทุกระดับอายุนะคะแล้วก็การคนที่มาอยู่ที่ตลาดเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนมาซื้อของอย่างเดียวแต่กลายเป็นว่าเรามีลานนะคะสำหรับให้คนทำกิจกรรมมีลานวัฒนธรรมสามลานซึ่งเราเปิดโอกาสให้ทั้งเด็กเยาวชนผู้สูงอายุ นะคะที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะมา มาทำกิจกรรมร่วมกันได้นะคะ
ในฐานะที่เป็นนักวิจัยในพื้นที่นะครับผมนอกจากเห็นทุนวัฒนธรรมแล้วเนี่ยผมมองว่าผมเชื่อว่าต้องเห็นพวกปัจจัยเสี่ยงที่มีอยู่ในชุมชน
ปัจจัยเสี่ยงก็มีคล้ายๆกับสังคมทั่วๆไปนะคะในในตัวทุ่งสงเองเนี่ยไปมองว่าตัวตลาดชุมทางทุ่งสงเนี่ยมีส่วนในการที่จะสนับสนุนในเรื่องที่จะลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้นะคะถามว่าลดยังไงเมื่อครอบครัวค่ะผู้ค้าเนี่ยเขามีรายได้นะคะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีพอเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีการที่ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวก็จะมีมากขึ้นใช่ไหมคะมันก็ส่งผลกระทบไปโดยปริยายในการที่ทำให้ครอบครัวมีความเป็นดีอยู่ดีขึ้นนะคะอาจจะอพอไม่มีปัญหาเรื่องการเงินก็ทำให้เขามีเวลาที่จะใส่ใจเรื่องอื่นมากขึ้นนะคะดูแลครอบครัวของตัวเองมากขึ้นการที่มีพื้นที่กิจกรรมของเด็กเนี่ยค่ะได้มาแสดงออกมันทำให้เด็กเด็กทุ่งสงเดี๋ยวนี้นะคะจะมี
อืม ครับผม อืม
กลุ่มชมรมหรือว่าการนัดปะพบปะกันที่จะไปเล่นดนตรีไปเรียนนาฏศิลป์เหมือนที่อาคารตัวสยามกรรมจนตัวอาคารเก่าตรงนั้นนะคะที่เป็นที่ตั้งของชุมทางประวัติศาสตร์เมืองทุ่งสงหรือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ
อืม ครับผม อืม
มีเวิร์กช็อปนะคะเป็น station ที่มีการสอนเรื่องของนาฏศิลป์เรื่องการสอนวาดภาพแล้วก็มีเรื่องอื่นๆอีกมากมายและยังเป็นที่เหมือนกับ
อืม
working space ที่จะให้คนทุกเพศทุกวัยค่ะสามารถมาขอใช้สถานที่แล้วก็ทำงานได้อะไรลักษณะนั้นค่ะ
มีทั้งอาชีพให้คนในทุ่งถงทุ่งสงเองแล้วเนี่ยยังมีพื้นที่ให้คนในทุ่งสงทุกเพศทุกวัยได้ออกมาแสดงความสามารถเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ที่เขาสามารถออกมาร่วมกันได้นะครับผมผมถือว่าทุ่งสงเนี่ยใช้ทุนทางวัฒนธรรมมาพัฒนาทุนมนุษย์ได้เลยนะครับใช้พูดอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะคือพอเราถ้าเราทำงานแค่ปีเดียวนะคะ
ครับผม
มันก็อาจจะเห็นไม่ได้ชัดพอมันมีการทำต่อเนื่องมันมีการเก็บฐานข้อมูลนะคะเราสามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วมาแก้หาปัญปัญหาแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงได้อะไรลักษณะนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยพูดได้ว่าเนี่ยหลังจากที่เราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนเมืองนะคะมันเหมือนกับเปลี่ยนเมืองจากเมืองเมืองทุ่งสงที่เป็นเมืองเก่าที่กำลังซบเซาตอนนี้เนี่ย
อืม
คลาคล่ำไปด้วยผู้คนค่ะเสาร์อาทิตย์ที่เคยรถไม่เคยจอดตอนนี้ไม่มีที่จะจอดรถแล้วค่ะ <laughs> ก็คิดว่าประโยชน์ของมันเต็มๆมันอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบไปถึงในระดับของ ของจังหวัดหรือของประเทศนะคะแต่ถ้าพูดถึงว่าในระดับของอำเภอเนี่ยค่ะสังคม พื้นฐานเนี่ยค่ะของชุมชนเนี่ยก็น่าจะได้ผลเยอะมากค่ะ
ครับผม
ตลาดชุมทางทุ่งสงของเราตอนนี้ค่ะเราได้รับรางวัลจากรัฐสภา
ครับ โอ
เราก้าวไปถึงเรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตย
้ อ๋อ
เพราะเราถือว่าตลาดชุมทางทุ่งสงเองเนี่ยมีมีกระบวนการในหลายๆกระบวนการที่สร้างความเป็นประชาธิปไตยให้ชุมชนแล้วเราได้รับรางวัล ดีเด่นนะคะได้รับเงินรางวัลมา หนึ่งแสน บาท
ตอนนี้เนี่ยชุมชนทุ่งสงชุมชนเมืองทุ่งสงเองเนี่ยได้ดึงเอา วัฒนธรรมชุมชนทุนวัฒนธรรมชุมชนที่ถือว่าเป็นคุณค่าที่มีอยู่แล้วนะครับผมมาเพิ่มมูลค่าให้มันซึ่งมูลค่าของมันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเงินใช่ไหมมันคือความสุขของคนทั้งเมืองด้วยถือว่าเป็น
ค่ะ
best practice ของพื้นที่ที่สามารถ เรียนรู้และต่อยอดได้อีกเยอะเลยครับผมขอบพระคุณครับ
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ข่าวดีดีนั้นอยู่ที่ไหนสามวัน
มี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  น้องคาเวียร์ชื่อหรูหรามาก พี่ชื่อแซลมอนนะฮะ
ตอนนี้มีสองโรงเรียนนะครับเดี๋ยวต้องแจ้งท่านผู้บริการเขต
ก็เป็นนักกิจกรรมร่วมกับ
หน้าที่ที่เรามีเป็นภาคีเครือ ระบบนะครับหรือว่าเป็นพื้นที่สภานะครับปี
ตอนนี้เราอยู่กับพี่โยโยธินทองพวาแกนนำเครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่หรือ เอ็น จี ซี ครับผมคนนี้เรามาคุยกับคนสำคัญของ เอ็น จี ซี เลยนะครับผมพี่โยครับผมอยากรู้จังเลยว่า เอ็น จี ซี เนี่ยรวมตัวรวมกลุ่มกันได้ยังไงครับผม
จริงๆแกนนำของ เอ็น จี ซี ทุกคนนะครับก็เป็นเด็กกิจกรรมที่ทำกิจกรรมร่วมกันมานะครับในแวดวงของสภาเด็กเยาวชนหรือว่าสภานิสิตนักศึกษาแล้วก็เด็กกิจกรรมนะครับทีนี้เมื่อเรารวมตัวกันเนี่ยเรารวมตัวกันจากการที่เราถูกพัฒนาศักยภาพเรามีศักยภาพพอที่จะไปสื่อสารกับสังคมนะครับเราก็เลยใช้ชื่อว่าเป็นนักสื่อสารรุ่นใหม่ครับเหมือนตัวผมนี่ก็เป็นครูนะครับก็เคยเจอประสบการณ์จริงๆกับตัวเองเลยตอนที่เราสอนนะครับซึ่งเป็นการสอนเด็กประถมนะครับก็ป สาม เด็กก็อายุเก้าขวบนะครับก็คำถามง่ายๆก็คือเรื่องของสินค้าและบริการแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งก็ตอบว่าผมรู้จักบุหรี่ไฟฟ้านะครับก็เป็นสินค้าอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ผมก็เลยถามต่อไปว่ารู้จักได้ยังไงอะไรแบบนี้นะครับก็นำไปสู่การรู้เรื่องราวของบุหรี่ไฟฟ้าในการเข้ามาสู่ตัวเด็กเยาวชนในภาพข่าวอะไรต่างๆที่เคยเจอนะครับก็มีเด็กหนึ่งขวบอะไรแบบนี้ครับก็สูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นแล้วนะครับก็ระดับความเข้มข้นของสถานการณ์หรือระดับของปัญหาเนี่ยผมคิดว่าถ้าในในสิบเนี่ยผมคิดว่าปัญหามันค่อนข้าง
โอ้ อืม ครับผม อืม
มากกว่าแปดนะครับ
ตอนนี้พี่บอกว่า เอ็น จี ซี เนี่ยเรารวมตัวกันแล้วแล้วเราทำอะไรบ้างครับผมเริ่มต้นกระบวนการเป็นยังไงหรือตอนนี้เราถึงกระบวนการไหนกันแล้วครับผม
กระบวนการทำงานของเราเนี่ยเราเริ่มที่พื้นที่ภาคใต้สี่จังหวัดนะครับก็จะมีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจังหวัดภูเก็ตจังหวัดสงขลาและก็จังหวัดปัตตานีนะครับเราพัฒนาศักยภาพในมิติของสถานการณ์สถานการณ์นี้ก็
ครับผม สถานการณ์ด้วย
เราก็จะมีกิจกรรมนะครับการเรียนรู้สถานการณ์เกี่ยวกับประเด็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับกลุ่มเป้าหมายที่เราลงไปไม่ใช่แค่เด็กเยาวชนนะครับเพราะว่าการจะแก้ปัญหาเด็กเยาวชนได้เนี่ยไม่ได้ไม่ใช่แค่เด็กเยาวชนที่มาแก้ปัญหาเด็กเยาวชนอย่างเดียวนะครับเรามองว่าสังคม
ครับผม อืม
ทั้งหมดเนี่ยต้องช่วยกันก็เหมือนที่เขาบอกว่าเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ยก็ต้องเลี้ยงกันทั้งหมู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สื่อสารไปยังผู้ใหญ่ด้วยนะครับก็เห็นความสนใจของคนทุกกลุ่ม
ครับผม อ่า พี่โยมองมุมมองกับการต่อยอดการทำงานของเครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่หรือ เอ็น จี ซี เนี่ยไปในทิศทางไหนบ้างครับผม
ผมคิดว่าการต่อยอดนี้แน่นอนว่าเราเริ่มที่ภาคใต้จังหวัดสงขลาให้ความสำคัญกับ การทำ เอ็ม โอ ยู การผลักดันงานร่วมกันในอนาคตซึ่งจริงๆอันนี้กลายเป็นว่าเครือข่ายเด็กลุกขึ้นมาทำกิจกรรมแต่ หน่วยงานราชการระดับจังหวัดให้ความสำคัญอันนี้ผมคิดว่ามันเริ่มจากเราหนึ่ง สอง สามแล้วจังหวัดสงขลาเขาต่อยอดสี่ ห้า หกซึ่งเราก็คงจะได้เห็นในหลายๆจังหวัดเหมือนปัตตานีด้วยเหมือนกันนะครับเราไปทำในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็มีทางมหาวิทยาลัยก็ให้ความสำคัญแล้วก็ช่วยผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนต่อแล้วก็มีการแชร์ไปถึงโรงเรียนสาธิตซึ่งเป็นเด็กเล็กๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้เจาะกลุ่มที่วัยรุ่นอย่างพวกเราอย่างเดียวนะครับก็กลุ่มเด็กเล็กๆเนี่ยถ้าได้รับการฉีดวัคซีนหรือภูมิคุ้มกันทางสังคมภูมิคุ้มกันในเรื่องของสุขภาวะอย่างรวดเร็วนี่ก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถเข้าใจแล้วก็มีภูมิคุ้มกันในการดูแลและก็ปกป้องตัวเองจากจากอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าและก็ฟันของบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับ
โอ้วันนี้เราได้รู้จักกับ เครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่หรือ เอ็น จี ซี เนี่ยมากยิ่งขึ้นเลยพี่โอรู้ตั้งแต่การรวมกลุ่มเนาะว่ารวมกลุ่มกันมายังไงนะครับผมแล้วก็รู้แนวทางการการทำงานแล้วก็ในอนาคตจะพัฒนาในทิศทางใดนะครับผมแล้วก็ผมขอเป็นกำลังใจเลยแหละเออว่าให้เครือข่ายเนี่ยทำได้ตามเป้าที่วางไว้นะครับผมแล้วก็พัฒนาต่อไปได้อนาคตวันนี้ต้องขอบคุณพี่โยมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลอง ว่าฉันเป็นลังกันใหม่รู้มันใจไม่เหยียดเนียนไป สร้างสังคมปลอดภัย ได้พลังแห่งเสียง อารักตัวเองไม่สู้ปลดเสียง ก้าวไปด้วยกัน เปลี่ยนโลกให้สดใส เอ็น จี ซี เราพลังสื่อสาร Smart No Smoking คือทางเลือกใหม่สร้างสังคมให้ดีขึ้นได้เยาวชนไทยแก้ไขพร้อมกัน ต้องใจได้ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องต้องก็ใจที่มันมัน มาร่วมกัน สร้างฝันสู่อนาคตที่ปลอดภัย โอ้คือ พลังเดียวโลกให้ดี เอ็น จี ซี พร้อมกันไปด้วยกัน เราคือพลังที่โลกให้ดีนั่นเดซีพลเมื
ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์อานนท์บัวภาครับผมที่ปรึกษาด้านสื่อของเครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่หรือ เอ็น จี ซี สวัสดีครับอาจารย์อานนท์
สวัสดีครับน้องเวฟ
ในการทำงานของเครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่นะครับอาจารย์ทราบว่าอาจารย์สอนอะไรกับเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมบ้างครับผม
ครับ คือเครือข่ายนักศึกษารุ่นใหม่ครับเขาจะมีระยะมี part ของการสร้างแกนนำใช่ไหมครับซึ่งแกนนำเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของการที่ปูองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบบุหรี่ไฟฟ้านะครับการสื่อสารเนี่ยถ้าเราไปพูดไปบอกเฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอแล้วแต่เราจะต้องรู้จักในเรื่องของการผลิตสื่อเพื่อรณรงค์ด้วยปัจจุบันเนี่ยเด็กและเยาวชนจะอยู่กับสมาร์ทโฟนเป็นหลักซึ่งในสมาร์ทโฟนนั้นเราก็จะมีแอปพลิเคชันที่ทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเข้าถึงสื่อได้อย่างหลากหลายนะครับดังนั้นแล้วอาจารย์ก็เลยเข้ามาอยู่ใน part ของการสอนเรื่องผลิตสื่อ
อืม
ถ้าเราต้องผลิตสื่อสักคอนเทนต์หนึ่งสักคลิปหนึ่งในการสื่อสารออกไปเนี่ยเราจะผลิตสื่อได้อย่างไรนะครับก็บางครั้งเนี่ยน้องๆเขาจะคิดกันง่ายๆเลยว่าอยากทำอะไรอยากสื่อสารอะไรก็ทำไปแต่อาจจะขาดหลักในการคิดไปเราก็เลยต้องปูหลักในการคิดให้ว่าการที่เราจะผลิตสื่อได้เนี่ยเราต้องรู้นะว่าเราไปผลิตให้ใครดูโดยที่เราชอบแบบเนี้ยแต่เราไม่รู้เลยว่าคนที่จะดูคลิปเราคือใครแม้กระทั่งในเรื่องเรื่องเดียวกันเนี่ยเราอาจจะต้องสื่อสารด้วยวิธีการและเทคนิคที่แตกต่างกันตามกลุ่มเป้าหมายที่เราอยากจะสื่อสารด้วย
ผลลัพธ์ที่อาจารย์เห็นจากน้องๆผลงานของน้องๆเนี่ยทั้งในวันที่ทำคลิปหรือในวันนี้แล้วนะครับผมในการเป็นนักสื่อสารแล้วเนี่ยอาจารย์เห็นความพัฒนาอะไรบ้างครับ
ในส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการรณรงค์เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็มองว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่มันจะต้องเกิดขึ้นจากโครงการอยู่แล้วที่น้องได้ขับเคลื่อนกิจกรรมแล้วก็ผลักดันกิจกรรมเป็นระยะระยะไปนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่มันควบคู่กันมาอาจารย์มองว่าเป็นเรื่องของ การพัฒนาศักยภาพ
อืม
นะครับคือเด็กๆเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะมีองค์ความรู้มีทักษะการทำงานร่วมกันทักษะการทำงานเป็นทีมทักษะทางด้านการสื่อสารที่ที่มากยิ่งขึ้นแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เขาเกิดการเห็นคุณค่าในตนเองต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเด็กและเยาวชนหลายๆคนที่เขาขยับตนเองเข้าไปสู่ปัญหาต่างๆอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นจากการที่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าของตนเองอาจารย์มองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ทำให้เด็กๆเนี่ยเขารู้สึกถึงคุณค่าของตนเองว่าตัวเขาเองเนี่ยมันมีความถนัดมันมีความสามารถและมันสามารถทำสิ่งอะไรดีๆให้กับตัวเองและคนอื่นได้เนี่ยเมื่อเขาเห็นคุณค่าตรงนี้แล้วอะแน่นอนว่าท้ายที่สุดแล้วอะอะไรก็ตามที่มันจะเป็นภัยต่อตนเองเขาก็จะไม่ไปยุ่งทันที
อย่างน้อยเนี่ยน้องๆก็สามารถสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องให้กับเพื่อนๆได้นี่เป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับผมโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์อานนท์มากเลยครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ไล่คนหลอกทุกคนจะบอกว่าไม่ติดมา บอกว่าวัดว่าวัดโอ้อยู่มาเออวันนี้เด็กน่ารักกับเออ วันนี้เออซึ่งว่าต้องชื่นชมนะวันนี้ที่ กูจะทำพ้นรุ่นไว้ ให้เป็นรุ่นยศ
และเราก็อยู่กับแซมครับผมจตุพลจันมนเครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่หรือ เอ็น จี ซี ครับผมแซมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แน่แซมเนี่ยเข้ามามีส่วนกับเครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่ได้ยังไงครับผม
จริงๆแล้วแซมนะครับเป็นเครือข่ายเด็กและเยาวชนในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาจริงๆแล้วบอกว่าทุนเดิมเนี่ยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม อ่า
แต่มาศึกษาในจังหวัดสงขลาแล้วก็เป็นผู้ขับเคลื่อนในการดำเนินงานซึ่งจริงๆแล้วแซมเนี่ยผ่านการพัฒนาศักยภาพนะครับของเครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่หรือ
ครับ อืม
เอ็น จี ซี เนี่ยรุ่นแรกของจังหวัดสงขลานะครับซึ่งขับเคลื่อนในพื้นที่เสร็จแล้วเนี่ยได้เติมเต็มนะครับเครื่องมือติดเครื่องมือด้านกฎหมายนะครับแล้วก็การผลิตสื่อในจังหวัดสงขลาซึ่งทาง
เออ
เอ็น จี ซี เนี่ยให้โอกาสของเราในการสร้างพื้นที่นะครับในการจัดเวทีสาธารณะในส่วนของประเด็นเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับเราได้สร้างนะครับการตระหนักรู้ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ด้วยแล้วก็
ครับผม
onsite ด้วย
อืม
onsite จะจัดเวทีในการในส่วนของโต้วาทีเรื่องประเด็นบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่มวนนะครับว่าพิษภัยเป็นยังไงนะครับจัดในส่วนของการแสดงนิทรรศการนะครับรวมไปถึงการสร้างตระหนักรู้ผ่านสื่อออนไลน์ซึ่งมียอดแชร์มากกว่า สองแสน กว่าแชร์เลย
แล้วการที่แซมเข้าไปในกระบวนการของเครือข่ายนักศึกษารุ่นใหม่เนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรมเนี่ยยังพอจำได้ไหมครับผมว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างในในการพัฒนาศักยภาพ
ในส่วนของการเข้ากิจกรรมนะครับทาง เอ็น จี ซี จัดให้เราสองวันหนึ่งคืนด้วยกัน
อืม
นะครับวันแรกเราเติมเต็มในส่วนของข้อมูลนะครับทฤษฎีกฎหมายนะครับรูปแบบในส่วนของต่างๆของบุหรี่ไฟฟ้านะครับเป็นรูปแบบไหนมีกี่เจเนอเรชันนะครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของโทษพิษภัยต่างๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งวันเนี่ยเป็นการเรียนรู้การผลิตสื่อสร้างสรรค์นะครับเป็นการผลิตสื่อตระหนักรู้นะครับของบุหรี่ไฟฟ้านะครับก็ให้แต่ละกลุ่มนะครับแบ่งออกกันเป็นห้ากลุ่มด้วยกันซึ่งทางเราจะได้ทั้งหมดห้าคลิปวิดีโอนะครับก็ผลิตสื่อนะครับเกี่ยวกับโทษพิษภัยต่างๆของบุหรี่ไฟฟ้านะครับเพื่อที่จะมานำส่วนของนำเสนอคอนเทนต์เพื่อสร้างการตระหนักรู้ในจังหวัดสงขลานั่นเองครับน้องเวฟ
อืม ครับ ผลตอบรับจากเครือข่ายหรือว่าภาคประชาสังคมภาครัฐในจังหวัดเนี่ยผมมีความร่วมมือกันยังไงบ้าง
ทางจังหวัดเองนะครับให้ความสำคัญกับเรามากนะครับเราได้ถูกรับเชิญนะครับให้ไปร่วมขับเคลื่อนในการทำแผนนะครับขับเคลื่อนของจังหวัดนะครับแผนควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์ยาสูบของจังหวัดด้วยซึ่งเป็นเด็กเครือข่ายเด็กและเยาวชนเป็นเครือข่ายเดี่ยวด้วยนะครับในการขับเคลื่อนแผนของระดับจังหวัด
อืม โอ้ โอ้ ตอนนี้เราขยับจากการที่เริ่มกิจกรรมในเด็กและเยาวชนเนี่ยมาเป็นการขับเคลื่อนเชิงนโยบายแล้วด้วย
ถูกต้องครับ
แซมครับอยากรู้จังเลยว่าในมุมมองของแซมเนี่ยสถานการณ์บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีความรุนแรงมากแค่ไหนอ่ะหนึ่งถึงสิบเนี่ยแซมให้ประมาณไหน
เอาจริงๆต้องเล่าก่อนว่าจากก่อนที่แซมเข้ามาในเครือข่ายนักศึกษารุ่นใหม่เนี่ยแซมให้นะครับว่า
รุนแรง
แนวโน้มความรุนแรงเนี่ย แปดเต็มสิบเลย
อืม
นะครับซึ่งทำไมถึงมองอย่างนี้นะครับเพราะเราเป็นจังหวัดที่มีหน้าด่านอยู่ในจังหวัดตัวเอง
ครับผม อ่าถูก
นะครับแล้วก็เด็กและเยาวชนในพื้นที่เนี่ยเป็นเด็กและเยาวชนในพื้นที่ที่มี generation ในการเสพสื่อเนี่ยเขาเรียกว่าติดเทรน
อืมโรงเรียนเยอะมหาลัยเยอะ
นะครับ โรงเรียนเยอะมหาลัยเยอะนะครับเรามีมหาลัยถึงสามมหาวิทยาลัยอยู่ติดกันเลยนะครับทำให้เราเห็นชัดว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นจำนวนมากพอเราเป็นกระบอกเสียงทั้งเราการลงในพื้นที่นะครับขับเคลื่อนเชิงพื้นที่ขับเคลื่อนเชิงนโยบายทำให้รู้สึกว่าการที่เราเห็นเพื่อนของเราเองที่เคยสูบก็มีการลดจำนวนลงนะครับแล้วก็กระบอกเสียงสื่อต่างๆที่เราเคยประชาสัมพันธ์ไปเนี่ยเราเห็นผลตอบรับของเด็กและเยาวชนเพิ่มมากขึ้นจากแบบสอบถามที่เราเคยสอบถามเด็กและเยาวชนในผ่านการอบรมของเราเนี่ยจำนวนมากกว่าหกร้อยชีวิตเนี่ยเขาก็ตอบแบบสอบถามแล้วก็ผ่านการประเมินเนี่ยหกร้อยกว่าชีวิตเช่นเดียวกันทำให้เราเชื่อมั่นว่าการขับเคลื่อนเชิงพื้นที่และกับการขับเคลื่อนเชิงผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยทำให้เด็กเยาวชนเข้าถึงและเข้าใจและลดปัจจัยเสี่ยงตรงนี้มากขึ้นก็จะทำให้แซมถึงตระหนักบอกว่าเราเป็นกระบอกเสียงเล็กๆนะครับที่เป็นกระบอกเสียงในการให้ข้อมูลข่าวสารและก็ตระหนักรู้
อืม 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 ครับผม อืม
ก็จะทำให้เด็กและเยาวชนนะครับก็สามารถเสพสื่อตรงนี้ในการ คิดวิเคราะห์ได้นั่นเองครับ
แหมวันนี้เราเห็นแซมในฐานะของตั้งแต่ผู้ร่วมกิจกรรมไปจนถึงเป็นเครือข่ายแล้วก็ขยับไปเป็นผู้นั่งในเวทีที่เกี่ยวกับนโยบายระดับจังหวัดซึ่งถือว่าเป็นเป็นก้าวที่สำคัญนะครับผมของเครือข่ายนักศึกษารุ่นใหม่เช่นกันวันนี้ขอบคุณแซมมากที่มาแบ่งปันขอบพระคุณครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ข่าวดีดีนั้นอยู่ที่ไหนสามไว้ ข่าวจริงจริงนั้นอยู่ที่ไหนพี่ชาย ไม่ปลอมและไม่ทำร้ายพดุงความดีเอาไว้บอกหน่อยพี่ชาย จะแชร์วันไปให้ดู
กิจกรรมสร้างสรรค์ของเครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่หรือ เอ็น จี ซี ในวันนี้สามารถนำความรู้เนี่ยไปสื่อสารต่อนะครับผมให้กับกลุ่มเสี่ยงที่จะใช้บุหรี่ไฟฟ้าซึ่งสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปปฏิบัติได้อย่างยั่งยืนครับผมวันนี้รายการที่นี่มีเรื่องเนี่ยหมดเวลาแล้วครับอยากให้ทุกคนติดตามว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยไปหาเรื่องที่ไหนกันอีกวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดีนั้นอยู่ที่ไหนสามไว้ ข่าวจริงจริงนั้นอยู่ที่ไหนพี่ชาย ไม่ปลอมและไม่ทำร้ายพดุงความดีเอาไว้บอกหน่อยพี่ชาย จะแชร์วันไปให้ดู